สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ มีท่านผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับ แล้วผมก็เชื่อว่านี่จะเป็นสิ่งแรก ๆ ที่ท่านผู้ชมจะทำนะครับ เมื่อได้รับเครื่อง PlayStation ห้า ใหม่มา ก็คือการกดรับเกม PlayStation Plus Collection นะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีการทำว่าทำยังไงบ้างนะครับผม โดยที่จะใช้ Account ของคุณแฟนนะ ซึ่งเป็น Account ใหม่เอี่ยมนะครับ ไม่เคยใช้กับ PlayStation ห้า มาก่อนเลย เพราะว่าคุณแฟนเนี่ยก็เพิ่งได้รับมรดกตกทอดเครื่อง PlayStation สี่ของผมไปนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการจำลองคนที่มีเครื่อง PlayStation สี่ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นสมาชิก PlayStation Plus แล้วก็ได้เครื่องมาครั้งแรกจะต้องทำยังไง ตอนนี้เราเข้ามาที่หน้าจอของคุณแฟนแล้วนะครับ หลังจากทำการเซตค่าต่างๆขึ้นไป นี่คุณแฟนผมนะครับ ยุนนี่แจ่มใสก็จะเห็นว่าเป็นสมาชิก PlayStation Plus นะ ภาพก็จะขึ้นมามีรูปตัว PlayStation Plus นะครับ ตัวบวกสีเหลืองอยู่ ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก PlayStation Plus นะครับ แล้วก็อยากจะรับเกม PlayStation Plus Collection พอเราล็อกอินเข้ามาปุ๊บนะครับ สิ่งที่ต้องทำก่อนก็คือไปที่ PlayStation Store นะครับ หลังจากนั้นนะก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ หาตัว PlayStation Plus อยู่ไหนหนอ นี่ PlayStation Plus นะครับ ก็แท็บเข้าไปนะครับ กดเข้าไปดู แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ ถ้ายังไม่ได้สมัคร มันจะมีรายละเอียดอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ ก็จะบอกนะครับ ก็คือ หนึ่ง ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก็เดือนละประมาณ ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ สาม เดือน หนึ่ง เดือนก็เลือกสมัครได้นะครับผม แต่ว่าเกมที่เราทำการโหลดมาของ PlayStation Plus Collection จะอยู่กับเราตราบที่เราเป็นสมาชิก PlayStation Plus เท่านั้นนะ ในความหมายก็คือว่า ถ้าคุณเป็นสมาชิกเพียง หนึ่ง เดือนนะครับ เกมทั้งหมดที่คุณโหลดไว้เนี่ย มันก็จะเล่นได้แค่ หนึ่ง เดือนนะครับ วันไหนหมดอายุมันก็จะเล่นไม่ได้ สมมติหมดอายุวันที่ สามสิบ นะครับ แล้วเราเบื่อเรายังไม่ต่อนะ เราเว้นไปนะครับ แล้ววันที่ สิบ ของเดือนถัดไปเราเติมเข้าไปอีก หนึ่ง เดือน วันนั้นนะครับ วันแรกที่เติมเราก็สามารถกลับไปใช้เกม PlayStation Plus Collection ได้เหมือนเดิม ก็คือมันไม่ได้หายไปเลยนะครับ ผมก็อยู่ในห้องสมุดเกมของเรานั่นแหละ โอเค ไปดูกันต่อนะครับ พอเราสมัครตัว PlayStation Plus เรียบร้อย ก็ถึงเวลาที่เราจะกดรับเกม PlayStation Plus Collection ก็ไปที่แถบตัวนี้นะครับ ตัวไอคอนตัวนี้นะ กดเลื่อนลงมาสองทีกึกกึกนะครับ ก็จะเห็นตัวนี้ ก็จะมี list เกม กด View All นะครับ นี่เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์นะครับ บวกนะ Included นะครับ ก็คืออยู่ใน PlayStation Plus Collection หมดเลยนะครับผม แล้วก็คุณแฟนผมอย่างที่ว่าว่านี่เป็น Account ใหม่นะครับ ปกติเขาเล่น Nintendo Switch นะ ก็ไม่เคยเล่นเกม PlayStation สี่ เหล่านี้มาเลย ซึ่งหลายท่านที่ไม่เคยเล่น PlayStation มาก่อนนะครับ แล้วซื้อ PlayStation ห้า ก็จะคุ้มมาก ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูห้องสมุดเกมของคุณแฟนตรงนี้นะ ห้องสมุดเกมของคุณแฟนผมเนี่ยก็จริงๆไม่มีเกมเลยนะ เกมที่เห็นเนี่ยคือเกม Free to Play นะครับ อันนี้คือใครโหลดก็ได้อยู่แล้วนะ Apex Legends Genshin Impact Fortnite Rogue Company พวกนี้นะครับ แล้วก็ สาม เกมนี้เนี่ยคือเกมที่กดรับฟรีนะ จาก PlayStation Plus เดือนที่ผ่านมานะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะว่าพอเรากดรับ PlayStation Plus Collection แล้วเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่าเราอยากจะกด Crash and Bandicoot ใช่ไหมก็กดนะฮะปุ๊บ กดเข้าไปนะ แล้วกด Add to Library นะครับ เติมเข้าไปในห้องสมุด แล้วก็เขาก็จะประมวลผลแป๊บหนึ่งแค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้ว จะกดดาวน์โหลดหรือไม่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเรายังไม่อยากเล่นเนี่ย เรายังไม่ต้องกดดาวน์โหลดก็ได้นะ แล้วก็กด back อ่ะลองอีกสักเกมนะครับ God of War เกมที่ทุกคนจะต้องเล่น กดปุ๊บ รับไปเลยอ่ะก็ลองไปดูนะว่านี่นะครับ เห็นไหมฮะ ในห้องสมุดเกมของคุณแฟนผมเนี่ย ก็จะมี สาม เกมเมื่อกี้อยู่แล้วแหมเพราะฉะนั้นเราก็ขยันครับ ขยันกดนะ เก็บมาให้ครบทุกเกมนะครับผม ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ นี่คือรายชื่อเกมทั้งหมดที่เราสามารถกดรับได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำการเพิ่มเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้กดรับนะครับ หรือว่ายังไม่ได้ซื้อเครื่องเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลไปนะ ไม่มีหมดเขตนะครับ เพราะว่า Sony เนี่ยพยายามจะดึงลูกค้านะ อยากให้มาซื้อ PlayStation ห้า นะครับ แล้วในช่วงแรกที่เกมไม่เยอะ เขาก็เลยตัดสินใจแจกเกมพวกนี้เนี่ย เพื่อดึงคนเข้ามา ความเด็ดนะครับ ก็คือว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถเล่นเกมเหล่านี้ได้บนเครื่อง PlayStation ห้า เท่านั้นนะ จะสังเกตว่าเขาบอกว่าให้ add to library นะครับ ก็คือใส่ไปในห้องสมุดเกมนะ เพราะฉะนั้นนะครับ พอเรากดรับปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะไปเล่นนะครับ เกมนี้เกมเหล่านี้ในเครื่อง PlayStation สี่ ได้เลยนะ ถ้าใครมีเครื่อง PlayStation สี่ ยังไม่ต้องขายนะครับ จริงๆเก็บไว้ก็ได้ เอาไว้อีกห้องหนึ่งนะ เอาไว้นั่งเล่นเกมเหล่านี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ Remote Play ในการเล่นเกม PlayStation ห้า บนเครื่อง PlayStation สี่ ถ้าอยู่คนละห้องกันเดี๋ยววันหลังจะทำวิดีโอมาแบ่งปันนะครับ ออพอเรากดรับนะครับ เห็นไหมฮะ อันไหนที่เรากดรับแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นว่า purchase นะครับ ก็คือซื้อไปแล้วนะ นี่ เรียบร้อยนะครับ อันไหนที่ยังไม่ได้กดก็กดรัวๆนะ กดรัวๆนะครับ กดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย เอ่อ เล่นไม่เล่นเดี๋ยวว่ากัน โหลดไม่โหลดเดี๋ยวว่ากันนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสิทธิของเรานะ ตอนนี้ผมก็ไล่กดไปแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับ มีเกมเดียวที่ไม่ได้กดก็คือ Persona ห้า เพราะมันเป็นภาษาจีนนะครับ ไม่รู้จะแจกมาทำไมนะ มีความโกรธภาษาอังกฤษก็มีอยู่แล้วอะไรกันนี้ <laughs> แต่แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ สิบเก้า เกมก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผม เล่นกันไม่หวาดไม่ไหว แล้วก็แน่นอนว่าบางเกมนะครับ ถ้าเล่นบนเครื่อง PlayStation ห้า Performance ภาพต่างๆเนี่ยก็จะดีกว่าการเล่นบน PlayStation สี่ นะ ก็ไปลองเล่นกันได้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการกดรับเกม PlayStation Plus Collection บนเครื่อง PlayStation ห้า ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับกับทุกท่านนะที่รอคอยเครื่องกันอยู่ แล้วก็พอได้เครื่องมาก็อย่าลืมกดรับกัน ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะที่คอมเมนต์แรกนะครับ ถ้าคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการซื้อของอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลยนะครับ จะได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิม แต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไป ถ้าใครอยากติดตามแมนูนอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าไปใน Facebook แมนูนยูทูบเบอร์นะฮะ ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับ ผมสามารถไปกดติดตามกันได้ครับ ขอขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ